พุดกรองค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งทำสาวเขาเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว เขาก็เริ่มออก ช่อ ออกใบอ่อนออกช่อมา ค่ะ ก็ไหลกิ่งไหลก้านและ สวยงามมาก พุดซ้อนค่ะ พุดซ้อน กำลังค่อยๆเริ่มเบ่งบานทีละดอกสองดอก พุดกุหลาบค่ะ จะเห็นว่าพุดกุหลาบกับพุดกรองนี่จะค่อนข้างคล้ายกันเลย แต่พุดกุหลาบเขาซ้อนหลายชั้นหน่อย แต่กลีบเขาใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมคะ คล้ายกันเลย นี่ก็พุดกรองค่ะ พุดกรองอีกชนิดหนึ่ง